ทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
จริง ๆ แล้วหนูขออนุญาตพูดถึงสบู่นี้เลยกันแล้วกันนะคะ
ค่ะ
FLI อันนี้หนูก็รู้จักโดยบังเอิญ พอใช้ไปมันก็สังเกต เอ๊ะ
เออเจ๊สังเกตว่าเป็นไงบ้าง
สังเกต เอ้า ผิวพรรณเราเนี่ยมันแลดูแบบ
กระจ่างไหม
เหมือนมันกระจ่าง
มันเปล่งปลั่ง
หนูก็มานั่งดูส่วนผสมดิคุณแม่
เออ
ส่วนผสมของเขามีขมิ้น มะขาม
มีอยู่ในนี้ด้วย
ยังมีนะยังมีน้ำมันมะพร้าว
ค่ะ
มีไพลมีว่านสาวหลง มีขมิ้น
ใช่ทั้งหมด9 อย่าง
9 ชนิดเนี่ยทุกอย่างเป็นภูมิปัญญาหมดเลย
แล้วก็อยู่ใน
อยู่ในก้อนนี้ก่อน
FLI Bright Soap ตัวนี้ พี่น้องชาวมุสลิมก็สามารถใช้ได้เพราะว่าได้เครื่องหมายฮารานด้วยค่ะคุณแม่เพราะฉะนั้นใช้อย่างสบายใจเลย มีวางขายต่างประเทศด้วยนะคะประเทศเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นลาว เวียดนาม พม่า กัมพูชาฮ่องกง สิงคโปร์ แล้วก็อังกฤษ เพราะว่าต่างชาติเนี่ยเขาเชื่อในเรื่องของสมุนไพรไทยมาก